Welcome to my channel. เพื่อนๆรู้กันไหมคะว่า EFTA คืออะไร แล้วรู้ไหมคะว่าสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรปคืออะไร European Free Trade Association EFTA สมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรปหรือ EFTA
ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2503 ประกอบด้วยสมาชิก 4 ประเทศคือ ไอซ์แลนด์ ลิกเตนสไตน์ นอร์เวย์ และสวิตเซอร์แลนด์ เป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของกระทรวงพาณิชย์ เพื่อขยายโอกาสทางการค้า เป็นตลาดที่มีศักยภาพสูง มีกำลังซื้อสูง มีความโดดเด่นทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม ซึ่งสามารถสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ และจะช่วยขจัดความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต หลักการสำคัญของ EFTA การยกเลิกอุปสรรคทางการค้า โควตาภาษีศุลกากร และข้อจำกัดทางปริมาณ ช่วยให้สินค้าและบริการไหลเวียนได้อย่างอิสระระหว่างประเทศเพื่อนสมาชิก การส่งเสริมการแข่งขัน ส่งเสริมการแข่งขันที่ยุติธรรม ห้ามการผูกขาด การรวมตัวกัน และการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม การประสานงานนโยบายทางเศรษฐกิจ ส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจและความมั่งคั่งร่วมกัน การปกป้องสิทธิของผู้บริโภค ส่งเสริมมาตรฐานความปลอดภัยและคุณภาพสูง รวมถึงการให้ข้อมูลแก่ผู้บริโภคอย่างโปร่งใส การพัฒนาที่ยั่งยืน ส่งเสริมการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมและสังคม ความร่วมมือกันระหว่างประเทศ ทำงานร่วมกับองค์กรระหว่างประเทศอื่นๆ เช่น สหภาพยุโรปและองค์กรการค้าโลก ประเด็นการเจรจาข้อตกลงสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรป EFTA การค้าสินค้า การค้าและบริการ การลงทุน แข่งขัน พิธีการศุลกากร กฎว่าด้วยถิ่นกำเนิดสินค้า มาตรการสุขอนามัยและสุขอนามัยพืช มาตรการปกป้องและเยียวยาทางการค้า อุปสรรคทางเทคนิคต่อการค้า ข้อบททั่วไป ความร่วมมือ การระงับข้อพิพาท และประเด็นการค้าใหม่ พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ทรัพย์สินทางปัญญา การจัดซื้อจัดจ้างโดยรัฐ การค้าและการพัฒนาที่ยั่งยืน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ การเข้าถึงตลาด ประเทศสมาชิก EFTA ได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าถึงตลาดสมาชิกอื่น ๆ สามารถขายสินค้าและบริการของตนไปยังผู้ที่บริโภคหลายล้านคนโดยไม่ต้องเสียภาษีศุลกากร ต้นทุนที่ต่ำลง การค้าเสรีจะช่วยลดต้นทุนสำหรับธุรกิจ เช่น ธุรกิจที่ไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายภาษีศุลกากรสำหรับสินค้านำเข้าจากประเทศสมาชิก การเติบโตทางเศรษฐกิจ การค้าเสรีกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ โดยการเพิ่มการลงทุน การจ้างงาน และนวัตกรรม ทางเลือกที่มากขึ้นสำหรับผู้บริโภค ผู้บริโภคในประเทศสมาชิกมีทางเลือกสินค้าและบริการที่หลากหลายมากขึ้น สิ่งนี้ก็สามารถนำไปสู่ราคาที่ถูกลงและคุณภาพที่ดีขึ้น มาตรฐานที่สูงขึ้นของสินค้าและบริการ มีกฎระเบียบที่เข้มงวด ช่วยให้มั่นใจได้ว่าผู้บริโภคจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงและปลอดภัย เช่นการขนส่งออกสินค้าในกลุ่มประเทศสมาชิก EFTA สินค้าเกษตร ข้าว ข้าวโพดหวาน เนื้อสุกร ยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ อุตสาหกรรมอาหารกระป๋องและแปรรูป การลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงาน ตัวอย่างการนำไปใช้งาน บริษัทเครื่องจักรกลในสวิตเซอร์แลนด์ส่งออกสินค้าไปยังประเทศสมาชิกโดยไม่เสียภาษีศุลกากร ช่วยให้บริษัทแข่งขันได้มากขึ้นในตลาดโลกและเพิ่มยอดขาย บริษัทซอฟต์แวร์ในไอซ์แลนด์ขายซอฟต์แวร์ไปยังลูกค้าในประเทศสมาชิกทางออนไลน์โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับข้อจำกัดทางการค้า ช่วยให้ขยายฐานลูกค้าและเพิ่มรายได้ นักท่องเที่ยวจากนอร์เวย์เดินทางไปยังประเทศสมาชิกอื่นๆ ได้โดยไม่ต้องขอวีซ่า ช่วยให้นักท่องเที่ยวเดินทางได้ง่ายขึ้นและกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว Thank you for your watching. Subscribe, like, comment and share.